ทุกคน ปิ่นไม่ได้มาทำ YouTube นานมากแล้วนะคะ ปิ่นไปส่งน้องแม็กเบลที่โรงเรียนมาแล้วก็เสร็จก็มาล้างจานแล้วก็ ตอนนี้น้องเจคอบ ก็สามขวบสองเดือนแล้วนะคะ น้องกำน้องอ่ะ มีแผนจะไปเนอร์เซอรี่แล้วทีนี้ปิ่นไปที่เนอร์เซอรี่มาแล้วเขาบอกว่ามีเด็กเกิดก่อนน้องเจคอบอ่ะ หลายคนมาก แล้วก็เลยไม่มีที่ให้น้องเจคอบ ไปเนอร์เซอรี่ใช่ไหม น้องก็เลยอยู่บ้านกับแม่ก่อนปีนี้ หรือไม่ก็รอให้มีคนที่ในเนอร์เซอรี่อ่ะย้ายบ้านก่อนค่ะทุกคน แล้วก็เราอ่ะ ย้ายบ้านเสร็จ เออย้ายหมายถึงว่าออกจากเนอร์เซอรี่นั้นไปถึงจะมีที่ให้น้องเจคอบ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันแปลกๆอ่ะเขาอาจจะทำเอกสารหล่นหรืออะไร เพราะว่าปิ่นก็ยื่นเขาไปตั้งแต่ปีที่แล้วสองปีแล้วอ่ะจะได้มีที่ให้น้องไปเนอร์เซอรี่ปิ่นจะได้ไปแบบทำงานเนาะปีนี้เสร็จปิ่นก็ต้องมานั่งอยู่บ้านเลี้ยงลูกอีก มันเป็นอะไรที่แบบน่าเบื่อค่ะทุกคนว่าปิ่นอะทำงานมาตลอดเลยนะคะทุกคน ปิ่นก็จะต้องมาอยู่บ้านเลี้ยงลูกเหมือนเดิมอยู่ ซึ่งปีนี้น้องจะต้องไปเนอร์เซอรี่แล้วเราลูกเราปิ่นอ่ะจะต้องมีเวลาไปทำงานหาเงินนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ต้องอยู่บ้านใช่ไหมก็ต้องแบบว่าของกินของใช้ที่เนี้ยก็แบบว่าเอ่อราคาขึ้นแพงขึ้น ค่าไฟก็แพงขึ้น ค่าน้ำก็แพงขึ้นค่ะทุกคนไม่ใช่เป็นแค่ที่อังกฤษหรอกมั้งคะปิ่นคิดว่าเป็นประเทศอื่นด้วย แล้วก็ที่เมืองไทยด้วยค่ะ เป็นเห็นราคาของที่เมืองไทยก็ขึ้นเหมือนกันใช่ไหมคะทุกคน ก็ไม่รู้เนาะว่าจะทำยังไง เออ ก็ต้องทำหน้าที่แม่ต่อไปค่ะทุกคน โอเคนะคะ วันนี้ปิ่นมาทำคลิปสั้นๆก่อนค่ะ แบบมาให้เพื่อนๆ YouTube เอ่ออัปเดตกันนิดนึงนะคะ ว่าตอนเนี้ย <laughs> ปิ่นทำอะไรอยู่ เพราะว่าปิ่นหายไปประมาณหลายเดือนมากเลยค่ะทุกคน แล้วปิ่นจะมาอัปเดตใหม่นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะไม่ unsubscribe ปิ่นไปนะคะ ใครที่อยากให้ปิ่นแบบว่าไป subscribe ให้ก็มากดเมนใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะทุกคน เราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง เงินทองหลั่งไหลมาเอ่อใครที่ทำช่อง YouTube ก็ขอให้บูมบูมมีคนติดตามเยอะๆนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ